ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่อีกไหม All New Honda Civic ออกแบบแนวแก๊งสเตอร์มากยิ่งขึ้น นี่คือรูปโฉมของ All New Honda Civic หรือ Civic โฉมที่ 11 ที่ทาง Honda เคลมว่าจะเป็น Civic ที่มีการออกแบบไร้กาลเวลา Timeless Design มีสัดส่วนตัวรถเตี้ยและกว้างขึ้น มีเส้นกรอบกระจกที่เตี้ยลง เส้นสายเรียบๆ แต่แต่งรายละเอียดอันหรูหราเอาไว้ และยังยืนยันอีกว่า Civic โฉมที่ 11 นี้มาพร้อมทุก line-up ทั้งตัวถังซีดานมาตรฐาน ตัวถังแฮชแบ็กทรงสปอร์ต Civic Si และ Civic Type R แต่ไร้เงา Civic Coupe คลิปและภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ขณะนี้ มันยังเป็น 2021 Civic Prototype อยู่ เพราะรถคันจริงจะเริ่มผลิตและส่งมอบได้ตั้งแต่เดือนมีนาคม ถึงพฤษภาคม 2021 ในสหรัฐอเมริกาเป็นต้นไป 2021 Honda Civic จะเป็นการต่อยอดความสำเร็จจาก Civic รุ่นปัจจุบัน ที่ลูกค้า Gen Y และ Gen Z ให้รับการยอมรับอย่างดีมาก จนยอดขาย Civic ถล่มทลาย และแน่นอนว่าลูกค้าเหล่านั้นยอมเปิดใจซื้อ Civic โฉมเดิม เป็นรถยนต์คันแรกของพวกเขานั่นเอง Civic โฉมใหม่จะมีรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตกว่า มีการปรับปรุงแชสซีพื้นตัวถังให้ขับสนุกยิ่งขึ้น แรงมากขึ้น และประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอก Honda เคลมว่า Civic โฉมที่ 11 เป็นการออกแบบไร้กาลเวลา หรือเรียกว่า Timeless Design และยังโฟกัสกับการใช้งานของผู้คนอย่างจริงจัง นั่นก็คือการออกแบบห้องโดยสารและการใช้งานที่กว้างขวาง ถึงแม้ว่าตัวรถถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานแพลตฟอร์มเดิม แต่ดูเหมือนว่าทาง Honda ก็พัฒนาตัวรถให้ดูแตกต่างจากเดิมแบบคนละซีกโลก คือจงลืมหน้าตาของ Civic แบบเดิมๆไปให้หมด เพราะว่า Honda มีการปรับสัดส่วนตัวถังรถใหม่หมด โดยการปรับปรุงเสา A ให้ตั้งชันขึ้น ขยายความยาวของหลังคาตัวรถ ปรับเสาหลังคา D-pillar ด้านท้ายรถให้ตั้งชันขึ้น และมีการปรับสัดส่วนของด้านท้ายให้ใกล้เคียงกับ Honda Accord รุ่นปัจจุบัน ซึ่งตรงจุดนี้ต้องวัดกันในตลาดอื่นๆ นอกเหนือจากตลาดสหรัฐอเมริกา เพราะจุดขายที่ทำให้ Civic ขายดีในไทยก็คือ ดีไซน์บั้นท้ายแบบ short deck ที่ดูเก๋ไก๋ และที่เซอร์ไพรส์ก็คือ Honda ได้ขยายขนาดกรอบกระจกรอบคันให้ใหญ่มากขึ้น รวมถึงขยายขนาดกระจกโอเปร่าท้าย จุดนี้ก็ทำให้เพิ่มความปลอดโปร่งของภายในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดี สิ่งที่จะพบเจอแน่นอนเลยก็คือ ดีไซน์ด้านหน้าและเส้นสายด้านข้างตัวรถที่ดูเรียบง่ายขึ้น ไม่มีชิ้นส่วนโครเมียมหรือสิ่งใดมาเกะกะสายตา หากสังเกตให้ดีจะพบว่าดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นแบบอเมริกันสไตล์ 100% ซึ่งโดนใจวัยรุ่นฝรั่งอย่างแน่นอน ภายในห้องโดยสารทาง Honda เคลมว่าเป็น classic design คือจะไม่มีอะไรหวือหวามากนัก นอกจากการดีไซน์ชิ้นส่วนช่องแอร์ให้เป็นแนวลายกราฟิกแบบที่ใช้กันอยู่ในรถยุโรปหลายแบรนด์ ไม่ใช่ช่องแอร์เป่าลมคุ้นตาคุ้นเคยแบบทั่วไป จะบอกว่าภายในแทบจะเรียบง่ายที่สุดในตระกูล Civic ที่เคยขายมาเลยก็เป็นไปได้ เพราะลดความยุ่งยากในการออกแบบชิ้นส่วนลงไปเยอะ อีกทั้งออกแบบแผงแดชบอร์ดให้ดูต่ำลง เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถมองทัศนวิสัยด้านหน้าได้เด่นชัดขึ้น และจุดขายสำคัญของภายในก็คือ การออกแบบแผงช่องแอร์แบบลายรังผึ้งคล้ายช่องแอร์ Samsung Winfree และรวมถึงการออกแบบแผงข้างประตูที่แปลกตากว่า Honda รุ่นอื่นๆ อีกมาก ที่สำคัญ มันมีการเปลี่ยนแปลงแผงมาตรวัดผู้ขับขี่ จากเดิมเป็นแบบดิจิตอลบวกอนาล็อก กลายเป็นหน้าจอสีดิจิตอล 100% และหน้าจอสัมผัสตรงกลาง ขนาด Full HD ขนาด 9 นิ้ว Honda Civic โฉมที่ 11 มีการอัปเกรด Honda Sensing หลายประการ และมีการติดตั้งถุงลมนิรภัยเพิ่มในบางจุด พร้อมกันนี้ทาง Honda ยังมีการปรับปรุงตัวรถให้มีความแข็งแกร่งต่อการชนมากขึ้น และมีการปรับปรุงช่วงล่างให้มีการขับขี่นุ่มนวลเกาะถนนมากยิ่งขึ้น มีการปรับปรุงบุคลิกช่วงล่างให้ดูสปอร์ตี้มากยิ่งขึ้น ไม้ตายสำคัญของ Honda Civic ที่คู่แข่งคงสู้ด้วยกันยาก ก็คือ Civic มันเป็นรถซีดานลำดับต้นๆของตลาด ที่ยังคงครองใจลูกค้า Generation Y อย่างเหนียวแน่น และลูกค้า Y Gen Z ก็ให้ความสนใจ Civic ใหม่ด้วยเช่นกัน เพราะอย่าลืมว่ามีผลการวิจัยว่าตลาดรถซีดานทุกวันนี้เป็นสัญลักษณ์ของความเก่าแก่ และคนรุ่นใหม่ก็เริ่มหันไปหาซื้อรถยนต์ตัวถังแบบอื่นๆกันแล้ว เช่น ตัวถังแบบ SUV แบบ crossover แทนที่รถซีดานดั้งเดิมเป็นต้น สำหรับตลาดเมืองไทยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบให้ทุกรุ่น และเท่าที่ดูผลตอบรับในอินเทอร์เน็ตของ Civic โฉมที่ 11 ใหม่ ก็คือ ส่วนใหญ่บอกว่าไม่ค่อยสวยกัน และแสดงความผิดหวังกันอย่างมากมาย แต่ถ้ามองในแง่ของความเป็นจริง ก็คือ ยังมีความเป็นไปได้สูงว่ายอดขาย Civic โฉมใหม่โฉมที่ 11 ก็ยังคงยอดขายเบอร์หนึ่งในตลาดรถซีดาน C-Segment ของเมืองไทย ถึงแม้ว่าตัวเลขยอดขายมันอาจจะลดลงหรือเท่าเดิมก็ตาม เพราะว่าองค์ประกอบรวมๆของ Civic โฉมใหม่นี้ ก็อาจทำให้คนยังกล้าควักเงินซื้ออยู่ดี คือภาพลักษณ์ตัวรถมันก็ยังฉีกจาก Altis อยู่ดีนั่นเอง มีขนาดตัวถังที่กว้างและยาวกว่าเดิมเข้าไปอีก ก็ยิ่งคุ้มค่าในการซื้อรถ 1 ล้านบาทมากไปอีก มีขนาดห้องโดยสารที่คาดว่าน่าจะยังคงกว้างขวางเท่าเดิม และที่สำคัญความเป็น Honda ที่สามารถเคลมอะไหล่หรือเคลมปัญหาตัวรถได้ง่ายกว่าค่ายรถมวยรองเป็นอย่างมาก ก็ยิ่งทำให้ผู้คนไว้วางใจที่จะซื้อ Civic ใหม่อยู่ดี แต่อย่างไรก็ตามผลตอบรับที่แท้จริงจะเป็นเช่นไร ต้องดูหลังวันเปิดตัวเท่านั้นในประเทศไทย ซึ่งมีกำหนดการเปิดตัวในปี 2021 ครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ